นะดูเขาขอ อ้าว น้องเพชรวางลงน้องเพชรวางลงน้องเพชรวางลงลูกวางลง
พี่ให้รู้
วางลงวางลงเอาพี่พลอยกด
อยากมา
ไปมา
ตาตา จุ๊บจุ๊บ ตากันตา มือก่อน บัง
เดี๋ยวยายมัดผมให้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
บังก่อนบังก่อนบังก่อนไปก่อน
ไปก่อนไปก่อนแป๊บนึงลูกยายมัดผมให้ก่อนนะ มัดผมให้ก่อนนะคะไหนอะยางยายไปไหนอะ ฮะ ยางยายไปไหน เอ้า หายอีกแล้ว หายดูดีมันอย่างเลยล่ะ
อยากนี่อยากพอย
ไอเหยียบเด้อ
อยากดู
อย่าเหยียบเด้อ มันจะแตกเด้อ เฮ้ยเปิดมัดเดี๋ยวจังเห็น ไหนเอาดึงออกไปพี่พลอยดึงไป เอามาน้องเพชรมานี่น้องเพชรยืนมายืนกับยายนี่มายืนกับยายปึ๊บอ่ะพี่พลอยวางพี่พลอยวางลงค่ะพี่พลอยวางลงอ่ะพี่พลอยวางออกจากมือเลย อ่ะมือออกอย่างนั้นเลยค่ะ นี่ไงคะ เก่งมากค่ะ โอ้ยเก่งค่ะ ดู อ่ะ สองคนเลยจะได้เห็นสองคน เอาพอแล้วค่ะพอแล้ววางลงนะดึงไป
กินไปเลย
ดึงไปเลยนะ ดึงไป ดูนะ ดึงไปดึงไปดึงไปที่สุดเลย
กินไปกินไปด้วยก็ไปกินไปด้วยก็ไปก็ไป
นั่นแหละแล้วทีนี้ เดี๋ยวไป
กินไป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 
ดึงไปดึงไป น้องเพชร
กินไปเลยไปกินไปเลย
เก่งมาก
กินไป
ดึงไปโน่นโน่นดึงไปโน่นเลยพี่น้องเพชรดึงไปโน่นเลยดึงไปพอแล้วพอแล้วทีนี้ดึงแล้วนะกดแล้วนะ วางค่ะ วางค่ะวาง
บางที
รถไปละ ให้น้องพี่พลอยไปอีกก่อน กดไว้อย่างเงี้ยกดแช่อย่างเงี้ยกดแช่อย่างเงี้ย พี่พลอยวาง
บังกัน
วางก่อนวางก่อน
ทางนี้
เอาพี่พลอยวางก่อนพี่พลอยวางวางลงวางลงค่ะวางลงวางลง วางลงเลย เก่งมากโอ้ได้แนวเหรียญไม่ปล่อยห่างแท้ๆ ห่างแท้ๆ ห่างแท้ๆ
กดบอลกัน กดไป
กดก่อนพลอย
โอ้ใกล้ๆก่อนจ้า
ได้ไหม เอาละก่อนเหรอคะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะสักครู่ค่ะหนูต้องออกไปอย่างเงี้ยแล้วหนูก็กดอย่างเงี้ยลูก ก็กดอย่างเงี้ยไง นี่ไง เอาวางก่อนทีนี้วางก่อนอ่ะกดสิกด นี่ไง เอาน้องเพชรเอาสายขึ้นมาทำไม เอา ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะขึ้นมาอย่างนั้นไม่ได้ค่ะ เนี่ย ไม่เล่นอันนี้แล้วเหรอ ไม่เล่นยายเก็บนะ ถ้าจะเล่นก็เล่น งั้นยายเก็บนะ
ไม่ได้ยายเก็บนะ
งั้นก็เล่นต่อ
กินต่อไป
เล่นต่อปะ เล่น